TikTok ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพคลื่นกระแสข่าว ตอนนี้ก็มีการแฉกันถึงระดับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้จะเป็นภาษาอังกฤษลีโก้แฮปปี้ก็เป็นที่รู้กัน ว่าผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ น่าจะมีส่วนพัวพันในการ ทุจริต เข้าข่ายพรบฟอกเงิน 2542 แต่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพปัญหาการแฉนี่มันไม่ได้มีผลอะไรถ้า ตัวนายกรัฐมนตรี อันนี้สำคัญมากนะครับ คนไม่ค่อยรู้ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ย เป็นประธานใหญ่ปปง. แค่ลงดาบโครมเดียวครับยึดทรัพย์ ของบุคคลที่เกี่ยวข้องถึง 26 มูลฐาน ประเทศก็สะอาดนะ นายกรัฐมนตรีเป็นเสมือนประธานศาลปกครองสูงสุดแห่งชาตินะ คณะกรรมการกฤษฎีกาวางหลักไว้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวมีคราวนี้นายกรัฐมนตรี ถ้าเกี่ยวข้องกับข้าราชการประจำไม่ว่าผบ.ทบ.ผอ.ทอ.ทร.ตร.อะไรก็ว่าไปปลัดกระทรวงอธิบดี ต้องสั่งพักราชการทันทีครับ แล้วก็รีบสอบให้เสร็จภายใน15วันไล่ออกจากราชการต่อจากนั้นยึดทรัพย์เลยขายทอดตลาด สิ่งนี้แหละคนทุจริตตัวจริงก็คือนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น9ปีที่ผ่านมานี่ผมฟันธงได้เลยในฐานะที่เป็นอดีตเลขานุการปปง.สภาผู้แทนราษฎร ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะย่อมถูกจับแทนนะ ต้องถูกถอดถอนเพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วก็รัฐธรรมนูญมากมายซึ่งรายการเราพูดไปแล้ว ประเทศไทยมีตำรวจเข้าไปยุ่งถึงกับปปช.ปปง.เราก็รู้อยู่ครับท่านที่เคารพว่าตำรวจไทยนี่ถ้ามีตำแหน่งใหญ่เนี่ยเงินเป็นปี๊บนี่หาได้3วัน4วัน ทองเป็นปี๊บอะครับผมอยู่ในราชการมาแล้ว เฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดในอดีตเนี่ยวันเกิดวันปีใหม่เนี่ยผมรับกันโอ้โหเยอะแยะเลย <laughs> เขาใส่พวงมาลัยมา10 บาทนะครับท่านที่เคารพรวมๆได้ตั้ง50 บาท100 บาท อันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกับปกติแต่จริงๆมันก็หลบเลี่ยงกฎหมายกันได้ ผู้พิพากษาศาลทุกศาลนั่งบัลลังก์ไม่ครบองค์เนี่ย ไม่ครบองค์คณะตามหลักการของ พระธรรมนูญศาลยุติธรรมผมก็ยกให้ท่านดูแล้ว ต้องถูกไล่ออกจากราชการทันทีครับ ทีนี้ประเทศไทยพอร้องเรียนไปประธานกต.ประธานศาลฎีกา ก็บอกว่ากำลังตั้งกรรมการสอบสวน นั่นนะมันคือจะช่วยกันนะ ทุกวันนี้เรื่องราวต่างๆค้างคาอยู่ในทำเนียบรัฐบาลมากมาย มีข้อมูลดีๆทั้งนั้น แต่เขาไม่ทำกัน มาทำตื่นเต้นเมื่อศรีสุวรรณจรรยาไปยื่นร้องเรียนโน้นร้องเรียนนี้ เสร็จแล้วก็ถูกหาว่าตบทรัพย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมารวมกัน ผมจึงฟันธงได้เลยว่ากรณีตำรวจฟัดกันในขณะนี้พลตำรวจเอกพลตำรวจเอกพลตำรวจเอก นาทีสุดท้ายมันก็ล้มมวยเกลียเสียกันแหละ ประธานปปช.นี่ก็เป็นตำรวจ ชาวบ้านก็รู้ดีว่าทุจริตอะไรบ้างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทแกก็ออกมาพูดอ่ะ เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งเป็นปลัดกระทรวง